ถ้าโสมไม่ทำแบบนี้แล้วเมื่อไหร่โสมจะได้คุณมาสักทีอะ ทุกอย่างที่โสมทำลงไปอะ ก็เพราะว่าโสมรักคุณมากนะคะวัด
คุณหยุดอ้างคำว่ารักกับผมได้แล้วโสม ทุกอย่างที่คุณทำไปคุณแค่อยากจะเอาชนะคุณนุชแค่นั้นแหละ ฟังนะคุณเลิกวุ่นวายกับผมได้แล้ว ขอให้ทุกอย่างระหว่างเรามันจบลงตรงนี้อย่าได้มีอะไรต้องมาเกี่ยวข้องกันอีกเลย
นี่คุณหมายความว่ายังไงคะวัด คุณจะตัดขาดจากโสมงั้นเหรอ
ผมคิดว่าเรารู้จักกันมานานเกินพอแล้วโสม และผมคิดว่าเราไม่ควรแม้แต่จะเป็นเพื่อนกันอีกต่อไปด้วย
ไม่นะคะวัดไม่โสมไม่อยากให้มันจบแบบนี้แน่ นี่คุณลืมไปแล้วเหรอ ว่าแม่คุณติดหนี้โสมอยู่ ถ้าคุณเลิกคบกับโสม โสมจะเล่นงานแม่คุณทางกฎหมาย ถ้าคุณไม่อยากให้แม่คุณเดือดร้อนแล้วก็ คุณต้องทำตามคำสั่งของโสม